สวัสดีครับ วันนี้ร้านอดุลเดชโปรเจคเตอร์นะครับ ได้จับโปรเจคเตอร์นะครับEpson นะครับ EB-FH52 นะครับ ความสว่าง 4,000 ลูเมนนะครับ ส่วนความละเอียดภาพก็เป็น Full HD นะครับผมค่า Contrast อยู่ที่ 16,000 ต่อ 1 นะครับ รีวิวบนจอ 12 เมตรนะครับ ภาพก็อาจจะล้นจอหน่อยนะครับ เพราะว่าปล่อยเป็น 16:9 นะครับ เดี๋ยวเราให้ชมตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องนี้เลยนะครับ EB-FH52 นะครับ รุ่นนี้จะมีพอร์ต HDMI 2 ช่องนะครับ รีวิวบนจอ 12 เมตรหลังดำจากทางร้านอดุลเดชโปรเจคเตอร์นะครับ เจอไฟหลังจอเยอะๆ ไม่หวั่นนะครับ แสงไม่ทะลุมาหน้าจออย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราให้ชมตัวเครื่องกันนะครับ วันนี้เรามีโอกาสกลับมาต่างจังหวัดนะครับ มาที่บ้านนะครับ ก็ได้นำโปรเจคเตอร์นะครับมารีวิวนะครับ ทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกันนะครับ เพื่อเป็นการนะครับประกอบการตัดสินใจในการซื้อโปรเจคเตอร์นะครับ ส่วนตัวเครื่องนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับ ผมแนะนำเลยศักยภาพประมาณจอ 8 เมตรถึง 10 เมตรนะครับ ถ้า 12 เมตรถามว่าฉายได้ไหมฉายได้ครับ ได้แสงอย่างนี้เลยนะครับ ได้แสงแบบนี้เลย เพียงแต่ว่านะครับเรารีวิวนะครับอยู่ที่บ้านนะครับ แสงไฟประดับมันไม่มีนะครับ ไฟรบกวนหน้าจอไม่เยอะนะครับ ไฟช่อไฟประดับที่สูงๆไม่มีนะครับ มีแค่ไฟนะครับที่อยู่บ้านนะครับ บริเวณบ้านอย่างนี้นะครับ แล้วก็มันไม่สามารถทะลุนะครับ ไปที่หน้าจอได้นะครับ มันก็จะมีไปถึงจอบ้างนะครับ แต่มันไม่มีผลอะไรมากนะครับ ดังนั้นนะครับ เครื่องนี้เห็นไหมครับ จอผ้าจอเราสว่างมากนะครับ แต่มันก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมายนะครับ กับ ภาพนะครับ เพียงแต่ว่านะครับศักยภาพของตัวเครื่องเลยนะครับ แนะนำเลยนะครับ 8 เมตร 10 เมตร ภาพสวยกำลังดี 12 เมตร ถามว่าฉายได้ไหม ฉายได้นะครับ ฉายได้ ขอให้เจอสภาวะแสงไฟแบบนี้นะครับ แสงไฟแบบนี้ ฉายจอ 12 เมตรได้สบายๆนะครับ แต่จอที่ผมแนะนำก็คือ 8 เมตรกับ 10 เมตรกำลังดีสีสวยนะครับ เดี๋ยวเราให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับรุ่นนี้นะครับ EB-FH52 ความสว่าง 4,000 ลูเมนนะครับ ส่วนความละเอียดภาพก็เป็น Full HD นะครับ มีพอร์ต HDMI 2 ช่องให้เลือก มีลำโพงในตัวนะครับ ลำโพง 2 วัตต์นะครับ ตอนนี้ระบบเสียงเราก็ปิดไปแล้วนะครับ เพราะเป็นช่วงเวลานะครับ ตีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรบกวนเพื่อนบ้านนะครับ รีวิวจริงฉายจริงบนจอจริงนะครับ กับร้านอดุลเดชโปรเจคเตอร์นะครับ เราเป็นเจ้าแรกเลยนะครับ ในประเทศไทยต้องบอกเลยนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อ 5 ปีที่แล้วนะครับ ตอนที่เราทำเครื่องฉายหนังกลางแปลง เราก็มารีวิวอย่างนี้แหละครับ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจในการซื้อเครื่องฉายโปรเจคเตอร์นะครับ นี่เลยนะครับ ชุดเครื่องเสียงของเรานะครับ รีวิวกับบรรยากาศจริงบนจอหนังกลางแปลงนะครับ ส่วนที่ภาพไม่เต็มจอนะครับเหลือข้างล่างเพราะว่าหนังเรื่องนี้เป็นสัดส่วน scope นะครับ ส่วนจอเราเป็นกึ่ง scope นะครับ นะฮะมันก็เลยไม่เต็มจอและอีกอย่างเราไม่ได้ใช้ในการบีบภาพนะครับ เราไม่อยากให้สเกลภาพเสียนะครับ และอีกอย่างหนึ่งจอเราเป็นจอโค้งด้วยครับ มันก็เลยมีอาการแบบว่าตรงกลางนะครับ กับด้านข้างซ้ายขวามันก็จะมีขอบตกอยู่บ้างนะครับ นี่เลยนะครับ ที่บ้านเราก็นะครับแสงไฟก็ประมาณนี้ครับ แสงไฟแบบนี้เลยนะครับ กับจอ 12 เมตร ถามว่าฉายได้ไหมฉายได้นะครับ แต่จะเอาภาพสวยเลยก็คือ 10 เมตร 8 เมตรนะครับ ภาพสวยแน่นอนนะครับ 12 เมตรฉายได้ การันตีเลยว่าฉายได้ แต่นะครับ แสงอาจจะไม่อิ่มเท่าที่ควรนะครับผม นะฮะ รุ่นนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 34,900 บาทนะบอกราคาไปเลยนะครับ กดไปที่หน้าเว็บไซต์ก็เจอนะครับผมทุกเว็บไซต์นะครับ พิมพ์ชื่อรุ่นขึ้นไปนะครับ นะฮะ สีสวยครับ นะฮะ ที่แสงดีอย่างนี้เพราะว่า อยู่ที่ผ้าจอด้วยนะครับนะฮะต้องบอกว่าอยู่ที่ผ้าจอด้วย เพราะว่านะครับหลังจอเรามีไฟเยอะมากนะครับ แต่มันก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวขอใส่รองเท้าก่อนนะครับ นะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปชมหลังจอนะครับ นะเดี๋ยวให้ชมตัวเครื่องกันอีกรอบหนึ่งว่าเรารีวิวจากเครื่องจริงนะครับ เครื่องนี้เลย Epson EB-FH52 ความสว่าง 4,000 ลูเมนนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศหลังจอกันนะครับ ด้วยจอเป็นจอหลังดำนะครับ การรับแสงก็ดีนะครับ นี่เลย จอมีผลกับภาพเป็นอย่างมากเลยนะครับ และอย่างจอนี้เป็นจอด้านนะครับ จอหลังดำจะรับแสงได้ดีแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าแสงไม่สามารถทะลุไปหลังจอได้นะครับ และแสงจากหลังจอก็ไม่สามารถทะลุมาหน้าจอได้ ดังนั้นนะครับทำให้ภาพนะครับ แสงสียังคมชัดเหมือนเดิมทุกประการนะครับ ดูไฟนะครับ ไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ที่ติดเสานะครับ นี่ฮะหลังจอของผมสว่างมากๆ ดังนั้นมั่นใจได้เลยนะครับ โปรเจคเตอร์เวลาฉายมาแล้ว สีสวยแน่นอน เพราะแสงไม่สามารถทะลุ มาหลังจอได้นะครับ จอเก็บแสงได้ดีนะครับ แล้วก็แสงนะครับ ไม่สามารถทะลุไปหน้าจอได้ แสงไฟประดับเห็นไหมครับ จอเป็นสีๆเลยก็ไม่มีผลนะครับ ดังนั้นนะครับ Epson EB-FH52 ความสว่าง 4,000 ลูเมน ถามว่าฉายจอ 12 เมตรได้ไหม ฉายได้สบายกับสภาวะแสงไฟแบบนี้นะครับ แสงไฟที่บ้านแบบนี้ แต่ถ้าเอาไปฉายตามงานนะครับ งานวัดนะครับ หรือว่างานต่างๆ ไฟประดับเยอะผมไม่แนะนำนะครับ กับรุ่นนี้นะครับ ที่จะเอาไปฉายจอใหญ่อย่างนี้นะครับ เพราะว่าแสงไฟประดับยามค่ำคืนมันสว่างมากนะครับ มันสว่างจริงๆ ผมแนะนำจอ 8 เมตรนะครับ ถ้าเอาไปฉายในงานต่างๆนะครับ 8 เมตรได้ 10 เมตรได้นะครับ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมตัวเครื่องนะครับ กับแสง ที่แสงดีอย่างนี้อยู่ที่เนื้อจอนะครับ เป็นจอด้านนะครับ จอมุกขาวหลังดำ นะครับ เป็นจอด้านนะครับ สีเลยสวยแบบนี้นะครับ เพราะว่าจอรับแสงดีด้วยครับ
Man has to look his best when it's time to get married. Or buried.
I'm going to need a gun.
ขอจบรีวิว Epson EB-FH52 ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
If you win,